ใส่ไม้เข้าไป มีจระบีชโลมมาให้เรียบร้อย ขยับซ้ายขวาซ้ายขวาใช้มือกดเข้าไปก่อน ใช้ตัวทรงเป็นตัวทีเป็น ด้ามบล็อกก็แล้วแต่ใช้ดัน ดันเข้าไป ดันรอบๆเพราะว่า นี่ก็จะดันเข้ากับเหลี่ยม เท่านี้ซีลก็ไม่มีทางหลุดออกมาแล้ว คือเรากดเข้า กิ๊บล็อกมันจะหุบเข้าหากันแล้วเราก็จะดันออกมา ออกละ เทคนิคตรงนี้ แล้วแต่ความถนัดความสามารถของแต่ละคน ก็ใช้น็อต นะน็อตเคาะเข้าไป แล้วก็ ไขเข้าไป นะ เดี๋ยวเราก็จะใช้ดึงน็อตออกมา ทีนี้ก็ใช้ คีมดึงออกมา ถ้ามันแน่นมากก็ ใช้ไขควงลอง มองทันไหม ถ้าตัวใหญ่มีพื้นที่ ก็ จะเข้าง่าย ออกแล้วก็ไม่ต้องพูดถึง เราก็ว่ากันเรื่องตัวใหม่ มีจระบีติดมาให้เรียบร้อยของแท้ นะ ถ้าใครนี่ก็ชโลมนิดนึง ชโลมเพื่อ ให้ขอบซีลลื่นเข้าง่าย ไม่ปิ้น นะ อันนี้แจ้งให้ทราบก่อน ไม่ต้องกลัวว่าใส่ไปแล้วซีลจะปิ้น ใช้นี้ก็ได้นะ ตัวทีเนี่ย ขยับนิดนึง จะได้เห็นเต็มเต็ม ดัน ทีละนิดทีละนิด นะ เช็ด ตรวจสอบความ เรียบร้อย กิ๊บล็อกถ่างเข้า มาดูกัน มือหนึ่งกดไว้มือหนึ่งก็ อย่างเงี้ย พอเข้าแล้วก็ เช็ค เราใส่แล้วเราก็ตรวจเช็ค ว่าซีลเข้าตรงสเปคทุกอย่าง ครบ นะครบแล้วก็ประกอบ บูท เพราะเดี๋ยวนี้อารมณ์อะไรมีให้เลือกหลากหลาย เรียบร้อย ใส่ได้เลย ตัวนี้ตัวสไลด์สตาร์ทเราก็ต้อง test ก่อน ใส่เข้าไป เข้าล็อก ถึงไม่มีลูกศรบอกเราก็จะดู ตัวหนังสือเรานับ1 2 3 4 5มาอย่างเงี้ยเราก็เอาตัวหนังสือไปด้านหน้า คลัตช์หลัง บีบ ให้ตรงนี้หุบสายพานเข้าไปหน่อยมันจะทำให้เรา ใส่เฟืองตัวหน้าได้ง่าย ตุ้มคลัตช์ หลัง พร้อมแหวนรอง ยึด เวลาเราสตาร์ทก็จะสไลด์มาสลับกัน ตัวนี้เป็นเฟือง ก็จะมาสลับกันนี้ตับตับตับ อย่าลืม นี่ ปิดได้เลย ขยับซ้ายขยับขวา ใส่น็อตตัวกลางก่อนเป็นอันดับแรก